สวัสดีครับ ขี้กระโปงเบอร์ครับ <laughs> มือเอาเตรียมตัวแม่ยศให้หนึ่ง สอง เขิมสามไป โอ้
เดี๋ยวเอามาผสมอีก ผสมเทอีก
ไอ้น้ำมันนะไอ้ผงอันนั้นนะ นี่น้ำบ่อนี่กับบ่อนี่คือกันเลยนี่ สี แต่ฟังผุ่นฟังนี่นะใส ออกสีฟ้าฟ้า จะชี้ได้ยังคะเอาเมื่อได้เหรอ เมื่อโอ้ย คุณช่วยของคุณแม่ ทำไมขี้ตาเยอะจังเลยคะ ไปเอาบอลไป มือมันบ่มีผู้ใดสนใจมันคือเนี่ยไป อะไร ขอความช่วยเหลือแล้วบ่ฮะ คุณอะขอความช่วยเหลือยัง อย่ายกหลอดลูกเออ ให้สิย้อนให้มึงได้เมื่อ
โอ้ ก็ขวดใหญ่อยู่
แต่เงี้ยหรอบ่
สามเขาที่เห็นเมื่อกี้ได้สาม
ที่เขาขายในตลาดอ่ะ
เออปลาดุกปิ้งอ่ะไหม นู่นปลาดุกเอาไปปิ้ง
โอ้เฮียอยู่เด้คัน ฮะว้า ว้า ว้า ว้าว้าว้า มึงหน้าตามึง <laughs> อย่าโดด สูบออกอ่ะ โอ้ เมษานี้ ซัมเมอร์เตรียมตัว เตรียมตัวจับปลาเด้อ จำให้มันได้เด้อสัวฮะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต๋องโว้พอดีปากยี่ลีว่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่มารับชมขี้กระโปกมือนะครับ กระลืนมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเสร็จชีต้านะว่ะชีต้าเตรียมตัวนะคะลูก เมื่อร่างกายมันอยากปะทะบ่ฮะ ให้เอาอกกระโดดเอาเอิกใช้บักแอลแม่โหลดดังจึกน้องโอ้ ปวดแอวเลยบัดนี้พอแล้ว ไม่กินนมนะเฮ้ยมื้อนี้แม่จะบอกว่า มื้อนี้มีอันหนังแซลมอนทอดเด้ ไอ้สิได้กินบ่มึงมาเฮ็ดดีๆกับแม่เฮ็ดตัวดีๆเหมือนพิชิตาเนาะลูกเนาะ เนี่ยบอกขี้กระโปรงเนี่ยวะ <laughs> อะ ตึง เดี๋ยวกระดังแตก เลือดออก เอามา สิเป็นคือจังหวัดนั่น หญ้าบาดดัง โอ้ย ตกใจนึกว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือด กูก็ว่าให้กินยาทุกเดือนอยู่นะ สิมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดจังได๋ โอ้ยเหมย คือสิมาดีแท้ <laughs> มันต้องมี นี่เห็นบ่เป็นนักมวยกันไว้เด้อนี่ อ่ะหนึ่ง ชิต้าสองค่ะ มาสามมา ปึ๋ง โว้ โพดโพ มันโซเมียแล้วโซเมียแล้ว หน้าตาแบบ เออเย่ยๆเมียเออชิตาอ่อยมาได้ <laughs> จะได้เอาคอทับไปรถ น้ำเสียงชิตากับซัมเมอร์มันต้องต่างกันโอ้ยเมอเอ้ยเมอนั่นถึงชิตามันเจ็บแล้วนะ ไม่รู้เรื่องเลยเขาอ่ะ เออชิตาบอกมันสิ มา เดี๋ยวก็ สับ เดี๋ยวก็สับเนาะใช่ไหมชิต้า ไม่เหมือนชิต้าเลย เครื่องมันดีดนะเนี่ยเครื่องมันดีดนะเนี่ย ไม่กระโดดได้ไหมเราทำสัญญากันไม่กระโดดได้ไหมเดี๋ยวแม่จะให้กิน <coughs> บ่ได้ดอกมึงน่ะ มึงบ่มีคำว่าสัญญากับไผดอก เออ แต่กลุ่มโลด นั่นอีหยังถือเลนเนาะบัดนี้ น้ำลายบักมือบ่ โอ้ย เสร็จออกแล้วเด้อค่ะเห็นบ่ เป็นมัวมัวบ่ มัวบ่วะ อ้ายเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ มา ทำมา รับผิดชอบเลยเนาะ รับผิดชอบแล้วนะแม่ขี้คอแล้วเนี่ยแม่ขี้หลังแม่ขี้หลังแม่ขี้คอแม่ขี้คอแม่ขี้หลังแม่ขี้คอแม่ขี้หลัง บักปากกว่า อะไรคะหนูได้เหรอคะ หนูได้พี่ชี้ได้ค่ะไหนแม่กอดแต่แม่หอมแบบ ชื่นใจ เอาหนาเนาๆมา ดมมันกันนะเมื่อ เอาหนาเนาๆมาดมก่อน มาจุบกัน หนาเนาๆเนี่ยนะ เร็วๆเลย มันไม่ได้ดอก เสื้อแม่นี่ ดีหลายสละ นี่ขี้อ้อน ไอ้เด็กเด็กคนช่วยขี้อ้อน ไอ้คนช่วยโอ้ยนั่น มันนี่มันโตอิชา หน้าตาอิชาดิ เฮ้ย มาพี่ชีมาหาแม่มาลูกมา มาแล้วลูก เฮ้ยมีมุมนึงเป็นขาวๆวะ ในกล่องไม่มันนี่ยัง เป็นยังอีกเนาะ มานี่ ซัมเมอร์เอาหนาเน่าๆมาหอมมันก็ดู หนามันเน่าไปไหน หนามันเน่าไป เฮ้ยคือเหม็นเหรอวะ หนาคือเหม็นเหรอวะ หนาก็เหม็นๆนี่เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยได้เดี๋ยวก็ได้ดอกลูก เดี๋ยวชิตาก็ให้เล่นน้ำ พี่เมอร์บอกพี่ๆเขาก่อนว่าฝากติดตามช่องพี่เมอร์ด้วยนะครับ มาชมคลิปพี่เมอร์เยอะๆครับผมโอ้ยห่วงตะเล่น ห่วงตะเล่นอ๋อ บอกโคนหางใหญ่เนี่ย ใครไงก็ฝากพี่ๆนะคะติดตามรับชม ช่อง Jacob Maya ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ขอไป ปราบซัมเมอร์ก่อนค่ะสวัสดีค่ะเอาโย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 